เลย แกก็ล้มฟุบลงไป สลบเลยเณรองค์นั้นร้องอีกทีเดียว คุณตาประกอบขึ้นไปประคอง เอาสามเณรรูปนั้นลงมา ปรากฏว่า มีผีจริงที่ซ่อนตัวอยู่ข้างในเนี่ย ผีจริงๆเลย เอามือมาจับ มือสามเณรองค์นั้นไว้ สักพักหนึ่ง คุณตาประกอบแกก็เลยขึ้นไป มันมีฮวงซุยอยู่ข้างๆเมรุ แกก็มองลงมา มีผี มีผี ห่มผ้าสีขาว คลุมศีรษะสีขาวเลย ยืนอยู่หน้าฮวงซุย ข้างๆเมรุ แกก็บอก โอ้ กูรู้แล้ว มึงนี่แหละ ที่เล่นงานเณรใช่ไหม มึงนี่แหละที่จับมือเณรใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะทุบฮวงซุยมึง ตื่นเช้าขึ้นมา คุณตาประกอบก็ ทุบฮวงซุย เอาศพขึ้นมาเผา เอาศพขึ้นมาเผา ปรากฏว่า เผาศพเสร็จเรียบร้อยแล้ว แกก็ทุบฮวงซุย ทิ้งหมดเลย ปรับพื้นที่เป็นพื้นที่ราบ ตกกลางคืน ตกกลางคืน ก็มีการไป เขย่าเมนกันอีกนะ เพื่อที่จะฝึก วิชาไม่กลัวผี แต่จริงๆเณรอยากได้กระตังยี่สิบบาท <laughs> เออ เณรอยากได้กระตังยี่สิบบาท กลัวก็กลัวอยู่เณร คราวนี้ มันไม่ใช่อย่างนั้นสิ มือที่จับมือสามเณรน่ะ คนแรกเลยนะที่ขึ้นไปเนี่ย มันเย็นจึ๊บเลย ฮะ ไม่ใช่ มันเย็นเจี๊ยบเลยเณรองค์หนึ่งอ่ะ ขณะที่เขาจะเขย่า ลูกกงใช่ไหมล่ะ มันมีมือมาจับ มัน มันอยู่ข้างในเมนเลย มันมาจากเมนเลย อ่า ทะลุออกมาจับ เย็นเจี๊ยบเลย คุณตาประกอบเอาแล้วคราวนี้ ขึ้นไปจัดการหา หาไม่เจอแต่มองลงไปที่ฮวงซุยเดิมเนี่ยมีคนคุมสีขาวอยู่ มีร่างสีขาวอยู่ ฮะทุบแล้วแต่ว่ายังมีร่างอยู่ แกก็โมโหมึงยังไม่ไปเกิดเลยเนี่ย ยังไม่ไปเกิดใช่ไหม นี่ แล้วแกก็ จัดการอีก จัดการ ไล่ผี วันต่อมาแกก็เห็นอีกนะแกมาดูยืนดูก็จะเห็น ปรากฏว่า แกมารู้ความจริง ก็สามเณรเหล่านี้แหละผลัดกันเอามุ้ง เอามุ้งไปคลุมแล้วก็ไปยืน เพิ่มขึ้นวันละตัวสองตัวผีอ่ะ เพิ่มขึ้นไปได้มุ้งมามากก็คลุมมากตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น อ่าปรากฏว่าเณรที่เคยฝึกไว้เนี่ย ไปหลอกสัปเหร่อ อ่าที่จับมือเนี่ยก็คือมีเณรองค์หนึ่ง มีเณรองค์หนึ่ง ไปเอาน้ำแข็งมาแช่ มือแล้วก็จับ <laughs> เขย่า อ่า สามเณรเชื่อไหมว่าผีมีจริงไหม มีจริงไหมครับ อ่า มีอยู่อีกเรื่องหนึ่ง พวกเราอย่าประมาทนะ เรื่องสำคัญมากก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นที่ธรรมสถานแห่งนี้ เมื่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองวันที่สิบสองสิงหาคม เวลาหนึ่งทุ่ม เรานั่ง อยู่ตรงนี้เปิดตึกครั้งแรกเปิดตึก ปฏิบัติธรรมตึกหลังนี้ หลวงปู่นั่งอยู่ตรงนี้แหละลูกเณร สักพักหนึ่งก็มีคนวิ่งมาบอกว่ามีงูเหลือมตัวเท่าโคนขาเนี่ยสองตัว กำลังขึ้นบันไดเลื้อยขึ้นบันไดเลื้อยขึ้นบันไดมาอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงเนี้ยอยู่บันไดกำลังจะเข้ามาพอดีเลย เขาบอกว่า ให้ไป มาบอกหลวงปู่ก็วิ่ง วิ่งออกไปไปคุย ไปคุยบอกเขาว่า ไม่ต้องเข้าไปหรอกเดี๋ยวคนจะแตกตื่น เดี๋ยวจะสวดมนต์ไหว้พระอุทิศส่วนกุศลให้นะ ให้กลับไป ที่เดิม มาจากตรงไหนก็ให้รีบกลับไป ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้บุญถ้าเข้าไปแล้วคนแตกตื่นคนอาจจะทำร้ายได้หรืออาจจะถูกจับไปปล่อยที่อื่น สักพักหนึ่งเขานิ่งเสร็จแล้วเขาก็หมุนตัวกลับเลื้อยไป เลื้อยไปแล้วก็ไปเข้า โคนต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นนี้ ต้นใช่ครับต้นเนี้ย ต้นที่มีชิงช้าน่ะข้างๆชิงช้าเนี่ย เข้าไปปั๊บแล้วก็หายไปเลย หายไปกับตาเลย ฮะ อ่าไปนั่งตรงนั้นแหละ ปรากฏว่าณสถานที่ตรงนั้น เป็นที่ ฝัง ศาลเจ้า เจ้าพ่อขุนกับเจ้าพ่อทอง เจ้าพ่อขุนกับเจ้าพ่อทองเมื่อก่อนตั้งอยู่ตรงนี้ พอทุบเสร็จก็เอาไปฝังไว้ตรงนั้น ทุบออกเพราะว่า จะสร้างธรรมสถาน ใช่ นั่นแหละ เจ้าพ่อขุนเจ้าพ่อทองเนี่ยก็คืองูเหลือมสองตัวนั่นแหละ ที่มารับบุญรับกุศลตั้งแต่วันนั้น งูเหลือมก็หายไปเลย ก็ไปขึ้น สวรรค์แล้ว จากบุญกุศลที่เรา อุทิศส่วนกุศลให้ทุกวันทุกวัน ไปเกิดเป็นเทวดา หลวงปู่จะบอกให้ลกลูกเณรทั้งหลาย รู้จักพี่ปื้มไหม อ่าไปถามไปถามพี่ปื้มดู พี่ปื้มเป็นคนที่ อยู่ห้องสามศูนย์ สามศูนย์สาม อ่าสามศูนย์หกมาก่อน สามศูนย์หกลกลุงลังสกปรกลกลุงลังไม่เก็บอะไรเลยหลวงปู่ก็บอกว่าประเดี๋ยวเถอะงูจะมานอนด้วยเป็นเพื่อนโอ้ชั้นสามงูจะขึ้นไปได้ยังไงจริงไหม อ่าเป็นไปไม่ได้ที่งูจะขึ้นไป ปรากฏว่า โอ้ ขึ้นไปครับ เขานั่งกำลังนั่งส้วมอยู่เล่นนี่งูเข้าไปในห้องเลยเผยออยู่เงี้ย ร้องลั่นเลยครับ ปื้มร้องลั่นโทรศัพท์มาหาหลวงปู่ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ไปช่วยปรากฏว่างูเนี่ย เป็นงูเขียวด้วย ตัวใหญ่ เสร็จแล้วก็ออกมาออกมา สักพักหนึ่ง งู เข้าไปที่อ่างล้างหน้าตรงนั้นแหละแล้วก็หายไปเลย หลังจากนั้นก็เลยเชื่อว่า ถ้าห้องสกปรกรกรุงรังงูจะ หลวงปู่จะสั่งงูให้ไปอยู่ซ่อนตัวอยู่ในผ้าห่มในที่นอน สามเณร องค์ไหนรูปไหนไม่พับที่นอนไม่เก็บที่นอนไม่ดูแลให้เรียบร้อยนะครับงูเขียวจะไป ซ่อนตัวอยู่ นี่ถามพี่ปื้มดูนะ อ่าไปถามพี่ปื้มดูหลักฐานชัดเจน อ่าพี่ปื้มก็ช่วยพวกเราอยู่อ่า เอาละวันนี้ วันนี้หลวงปู่ก็เล่านิทานให้ฟังเพียงเท่านี้อ่าลูกหลานทุกคนจะได้ไปพักนะพรุ่งนี้ค่อยเล่าอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ขอให้นอนหลับฝันดี จะ กลางคืนก็จะมีคนไปหาสามศูนย์หนึ่งกับสามศูนย์สอง สามศูนย์สามนะครับ อ้าวไหว้พระพร้อมกันคุกเข่าขึ้น อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เดินแถวขึ้นไปให้เรียบร้อยครับแถวแรกไปก่อนครับ อาปานะไปข้างบนครับ เก็บหนังสืออาสนะคงไว้ อาส